สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้พาพี่น้องมาตลาดครับ มาตลาดมาครับ มาเบิ่งกัน ตลาดอาหารป่าเฮาครับ โอ้ หลายครับ ตลาดมหาชัยเด้อครับเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ มีหยังแหน่ตลาดนะครับ พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งตลาดครับ เพียง หลายกันครับ พี่น้องครับ เอ๊ะ พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับ กินหลายกันครับ ฮอดปลา นะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาตลาดครับ เบิ่งรางวัลที่ 1 นำครับ นี่ครับ หอยนะครับนี่ โอ้ หอย ฮอดกบครับพี่น้อง เนี่ย หอยบ้านเฮาครับ ไหลก็มี คักวะ คักคักคัก กับไก่ โอ้ย ยังเอาลอตเตอรี่บ่ รางวัลที่ 1 บ่ พี่น้อง โอ้ บางทีครับพี่ เกิดได้ครับ หลายกัน หลายคักครับ พาพี่น้องมาย่างตลาด เป็นตลาดอาหารบ้านเฮาครับ อาหารป่า มีหมดทุกอย่างครับพี่น้อง ครับ หลายครับ มีทุกอย่างทุกแนว เอาหยังกับพากันเบิ่งเอาตั๋วครับ หอยเด้อครับนี่ เชอรี่
ครับ
โอ้ <laughs> พี่น้อง เป็นกบเลย <laughs> อย่างมันต่อดากคืออย่าง <laughs> โอ้ ได้ล่ะ โอ้ย ไอ้กับเบื่อยนี่ หาแต่รางวัลที่ 1 แล้วเนี่ย เอ๊ะ ต้มหางงัวบ่ครับนี่ อันนี้ก็มีเลยครับ หนังครับ หนัง หนังงัวพี่น้อง หลายกันได้ครับพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาทางนี้ ผู้ใดแวะ หรือว่าผ่านมาทางนี้ก็มาแวะตลาดได้ครับ ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ครับ อันนี้ โอ้ย ของมักของบอสโจได้เลยนี่ ไปครับ ไปตัวซื้อเอาตัว อยากเอาหยัง นี่ครับพี่น้อง หลายคัก มื้อนี้ได้มีโอกาสมาตลาดอาหารป่า ตลาดอาหารป่าก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งครับ มาเบิ่งตลาดอาหารป่าบ้านเฮาครับ เป็นตลาดมีหมดทุกอย่างครับ มีทุกอย่าง
แล่นหนี
บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้ก็มีครับนี่
ไม้ไล่มันแล่นหนีแม่
เนี่ย เห็ดเฮาก็มีหมดครับ บ่อึดครับพี่น้อง เนี่ยครับ เห็ดละโงกครับพี่น้อง โอ้ ฮอดเห็ดละโงกเด้พี่น้อง เอาหยังล่ะเฮา นี่พี่น้อง เบิ่งดี นี่ นี่ นี่
ร้อยเดียว ร้อยเดียว
ครับ เห็ดเผาะก็มีเด้อครับ ปลา เห็ดเผาะ มีหมดครับ มีหมด น้องอยากกินหยังครับ บ่ว่าจะเป็นเห็ดหน่อไม้ครับ เนี่ย แกงหน่อไม้ก็มีครับ เอาหน่อไม้ไปแกง เอาหยัง พูดกินบ่ <laughs> เอาแม่เลย เดี๋ยวน้องน้อยกับข้าวเหนียวแม่ห้องทอง เอาไหม นี่ครับ รีวิวให้ครับ ปิ้งส้มปลา เอาข้าวจี่ ถ้าใครก็มีครับพี่น้อง ว้าย นี่ จี่ครับ สุดยอดแล้วครับ หอมข้าวจี่ หอมห่วยๆ โทษครับ ครับ ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ได้ผ่านไปผ่านมา มา ครับ เอาสีหยังกัน อยากหยังเนาะ ก็เอาติล่ะ ก็ซื้อเอาตัว มาไปกิน พี่น้อง เด้เป็นบอกปลายังก็ ครับ เบิ่งครับพี่น้อง รถแม่ใหญ่ๆ วะ นี่แต่โตบักเอฟครับ <laughs> มีแต่โตใหญ่ๆ ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่ของแซ่บเลยนี่
70 บาทจ้า
ของแซ่บบ้านเฮาเลยครับ
จ้า ของแท้เลยค่ะ
ของแซ่บเลยครับพี่น้อง ปลาแดก
ปลาสร้อยตัดหัวนะคะ เป็นปลาสร้อยล้วนค่ะ
ปลาแดก ปลาแดก นี่ครับ ผู้ใดอยากเป็ดก็มีครับ เป็ดครับ เป็ดก็มีเด้อพี่น้อง มีเบิดครับ หลายครับ ครับพี่น้อง เต็ม อาหารพื้นบ้านครับ อย่างนี้แหละเฮายังไม่กินบ่ กินหยัง <laughs> เรียกคือไก่ไปคั่วบ่
เอาเซี่ยวหนังไป
หนังไปต้ม
หนังไปอ่อมใส่ขี้เหล็ก
อ๋อ อ่อม โอ้ย ก็แซ่บหมดแล้ว
วันละ 10 บาทครับ